สวัสดีครับ เข้าสู่การรายงานข่าวของสำนักข่าวมติเพรสออนไลน์ภาคใต้อยู่กับผมสิริพงษ์ จันทรพิชัย แม่ทัพภาคที่ 2 พลโทวีรยุทธ รักศิลป์ ลุยพื้นที่ชายแดนช่องอานม้า ตรวจความคืบหน้าโครงการกองทุนหทัยทิพย์ สร้างฐานที่มั่นกำบังในพื้นที่เสี่ยงหลังทหารไทยเคยไร้ที่กำบัง และถูกโจมตีจากโดรนระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ พลโทวีรยุทธ รักศิลป์ แม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างฐานที่มั่นกำบัง หลุมบุคคลคู่ภายใต้โครงการกองทุนหทัยทิพย์ ของมูลนิธิจุฬาภรณ์ ณ ฐานปฏิบัติการแดนไกล ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากเกิดสถานการณ์การปะทะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้กำลังพลไทยประสบความเสี่ยงเนื่องจากไม่มีที่กำบัง ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการถูกโดรนโจมตี โครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือของกองทัพภาคที่ 2 และกองกำลังสุรนารี โดยมีเป้าหมายในการเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่กำลังพลและประชาชนที่อาศัยตามแนวชายแดน โดยปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างหลุมบุคคลคู่ 256 แห่ง และหลุมหลบภัยสำหรับประชาชน 7 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ในการตรวจราชการครั้งนี้ แม่ทัพภาคที่ 2 ได้รับการต้อนรับและรายงานความคืบหน้าจาก พลตรีสมภพ ภาระเวช ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี พลตรีกิตติศักดิ์ ถารวร ผู้บัญชาการกองพลพัฒนา 2 และพันเอก คุณนิต สิทธิชัยการ ผู้บังคับการช่างที่ 2202 ซึ่งเป็นหน่วยหลักในการดำเนินการก่อสร้าง แม่ทัพภาคที่ 2 ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเร่งสร้างที่กำบัง เพื่อปกป้องชีวิตนักรบชายแดน พร้อมขอบคุณทุกภาคส่วนที่สนับสนุนโครงการกองทุนหทัยทิพย์ ที่ช่วยให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไทยนี้รักสงบแต่หากจำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยเราก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง แม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวตอนหนึ่ง โครงการก่อสร้างหลุมบุคคลและหลุมหลบภัยยังคงดำเนินการต่อเนื่องเพื่อสร้างความพร้อมและความปลอดภัยสูงสุดให้กับทั้งกำลังพลและประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา อย่าลืมติดตามสำนักข่าวมติเพรสออนไลน์และสำนักข่าวมติเพรสออนไลน์ภาคใต้ วันนี้ผมสิริพงษ์ จันทรพิชัยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ